โอ้ยเนาะ อยู่ลึกแท้ เต็ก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  ขาอ่อนแท้ๆ ขาอ่อนๆ หมูน้อยมัน โอ้ย เกือบทิ้งเห็ดไปเนาะ เกือบทิ้งเห็ดไปแกะ โอ้ย เก็บยากคักแท้ กะละ ล่วงตะกร้าน้อยแล้วจ้ะ ขึ้นมานี่จ้ะ เห็นไหมพี่น้อง บังไว้เด้อจ้ะเมื่อกี้ สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์จ้ะ วันนี้ก็ชวนมาหาเห็ด มาหาเห็ดมันปูนอร์เวย์ละกันจ้ะพี่น้อง มา มาเด้อจ้ะ มาช่วยกันเก็บเห็ดกับย่าดาวกันจ้ะ จ้ะพี่น้อง ได้สามดอกก็พอชื่นใจเด้เนาะ ขายาวอยู่จ้ะนี่ คุณปู่ก็นั่งตัดขาทั้งหมดนู่นจ้ะ อันที่ย่าเก็บเมื่อกี้ อันเก็บเต็มตะกร้าแล้วนั่นแหละ ให้คุณปู่นั่งรอ ย่าก็ลงมาเก็บเลาะนี่ ตอนนี้ก็ตะกร้าน้อยก็ไม่มี ก็ใส่ตรงนี้เลยนี่จ้ะ นี่อีก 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 โอ้ นี่อีกเห็ดจ้ะ เออ เดินลงมาไม่เห็นเห็ด เดิน พอลงมา มาแลกขึ้นยังค่อยเห็นเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บ โอ้ ใส่ตะกร้าก่อนจ้ะ คุณปู่คนตัดขาเด้อจ้ะ ย่าตัดเก็บอย่างเดียว คุณปู่คนตัดขาจ้ะ แต่พี่น้องคนไหนไม่รู้จะว่าย่าดาวแม่นตัดขาเห็ด ตัดจ้ะ คุณปู่นั่งตัดทั้งบน คุณปู่นั่งตัดทั้งบนจ้ะ โอ้ย ดอกนี้ขาขาดไป โอ้ย เอายากพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ตรงนี้ได้สี่ดอก เดี๋ยวดอกนึงเนาะ เห็นไหม จำไม่ได้จ้ะ จ้ะ อยู่ใต้หญ้า นี่เดินมาเมื่อกี้ ลงมาไม่เหยียบเนาะจ้ะเนาะ ย่าดาวเดินลงมา ดอกไม้ไม่เอานะ แต่ดอกนี้นะ ย่าดาวเดินตะล่อมตะล่อมลงมานี่แหละ ร้อนนี่ เอาสักก่อน <laughs> เหยียบไหม เห็ดแอบคักเนาะพี่น้องเนาะ เออ แอบแอบแท้ๆ ก็ต้องเอาทีละดอกเลยจ้ะพี่น้อง วางไม่ได้ดอกลืม แต่ย่าดาวขี้ลืมอยู่เนาะ แล้วก็ไปเหยียบอีก ก็ทีละดอกก็ใส่ทีละดอกนี่แหละ อีกจ้ะ เป็นกออยู่จ้ะ กว่าจะได้แต่ละดอกแก หนามสนกะตำเด้อจ้ะเด้อ แตกจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย หมุนกัดหัว ค่อยๆ เก็บ โอ้ย แดดส่องกลับด้าน เอ้ย แตก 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 ไม่แตกจ้า ดอกเนาะ ดอก เอา คือเก่า โอ้ ขาผุ ขาบ่ผุดอก นี่อีกหม่องนึง ดอกเดียวจ้ะ มีหมู่ไหม ดูก่อน นี่จ้ะ โอ้ เข้าไปในหลุม เอาดอกไกลก่อนเนาะนี่ ดอกไกลๆ ก่อนจ้ะ เห็นมาสองดอก โอ้ สามดอกก็ตะกร้าอีก ทั้งตะกร้าอีก สี่ห้าดอกนี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง พี่น้อง ขาผุดอก โอ้ย หนูเห็นแต่หายากเด้อ แล้วเห็นแวบๆ จ้ะ เห็นแวบๆ <laughs> ไปซุกอยู่ในหลืบมัน เอาได้ไหม ค่อยๆ เอาเนาะ เอาจ้ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ย่าดาว ใจเย็นๆ ได้อยู่จ้ะ อยู่ในง่าไม้ลึกๆ แล้วเห็นดอกนี้มา นี่ เขามาอยู่ตรง มามองดูดีๆ ตรงนี้ น้อง จ้ะ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ เป็นข้างมือจ้ะ มันไม่ถนัดเนาะ สองดอก จักดอกอันนี้ นี่เอายากเด้อจ้ะ ยากยากอันนี้ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นสามแล้ว นี่ดอกหนึ่งจ้ะ โน่นนี่ นี่แป๊บๆ นี่ ดอกหนึ่งจ้ะ อันนี้มันถ่ายไม่ชัด ส้น เก็บใส่ตะกร้าก่อน คุณปู่ ปู่นั่งอยู่จ้ะ เก็บทำเห็ดให้ ตัดตีนเห็ด โอ้ย ลื่น ขาถ่าง นี่จ้ะ อยู่กลางกันนี่ อีกสองดอกนี่ ได้ไหมนี่ กำลังจะออกไป โอ้ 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 โอ้ย แตก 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 ส่วน แมงก็กัด แมงก็กัด โอ้ย แมงพี่น้องเอ้ย เห็ดตังป่านี่ดอกไม่หนาจ้ะ ขา ดอกบางๆ ดอกนี้ดอกใหญ่ ดอกเดียวเบ้อเร่อเลย โอ้ บัง นี่จ้ะ นี่ดอกเดียว อยู่ข้างป่านี่แหละ แต่ว่าก็อยู่ดอกเดียวดอกโด จ้ะ เกือบลงตีนไป เกือบลงฝ่าเท้าลง แล้วเห็นเหลืองแวบๆ อยู่ในหญ้าก็เลยถอยเท้าออกให้ดอกนึงนี่ เห็นแล้วเห็นดอกนี้ละจ้ะ โอ้ สองดอกตะเกียนี่ เกือบเหยียบไปแหละ ถ้าเดินมาเร็วๆ เดี๋ยวเหยียบแน่ ก้มลงได้สามดอกเลย นี่งาม สามดอกนี่จ้ะ งามเนาะ บัง งามๆ สี่ถึงแก่นี่ มาสามดอก สี่ดอกงามเลยจ้ะ งามอยู่เนาะ แล้วก็ไว้มาที่นี่ เห็นตรงนี้จ้ะ โอ้ นี่หลายดอกเด้ ไปนู่น ไปนู่น ไปนู่นจ้ะ โอ้ แตกหมด ค่อยๆ เอาจ้ะ ค่อยๆ เอา เนาะ ไปนู่น ไม่แหวกป่ามากเลยจ้ะ ไม่ได้แหวกป่ามากหรอก ขยับมาจ้ะ บังเนาะ อาจจะมีสัตว์ โอ้ มันอีกพี่น้อง พี่น้อง ไปนู่นอีกจ้ะ ไปนู่น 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 เดี๋ยวไปตรงนี้ ไปนี่ นี่ เดินมานี่ นี่ มานี่จ้ะ นี่ นี่ มานี่จ้ะพี่น้อง มานี่ นี่ นี่ โอ้ย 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 จ้ะ เปลี่ยนมือก่อน โอ้ย ดอกน้อยก็ปลูกไว้ก่อนเนาะ เอาดอกใหญ่ก่อนนะจ๊ะเนาะ เก็บมาอีกก่อน โอ้ อย่างงี้แม่เนาะ อีกจ้ะ เดี๋ยวคุณปู่มานี่แหละ ว่าแต่เราจะไปหาแกะเห็ดมันมากไปทางนี้ นี่ ว่าจะไม่ถ่าย ตรงนี้มันรก เก็บไปก่อนได้แล้ว ดอกนึง อันที่เก็บได้เมื่อกี้ก็ให้คุณปู่ไปทำตัดขาแล้วจ้ะ ย่าก็เปิดตะกร้าใหม่อีก หารอบใหม่จ้ะ ไป มันรกตรงนี้จ้ะพี่น้อง กลุ่มใหญ่ของวันนี้จ้ะ นี่ นี่ นี่ยานี่ ไปนี่ เปิดยานี่จ้ะ นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ดูตรงนี้ ไปนู่นจ้ะ นี่จ้ะ ขอดึงหญ้าออกก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย แตกจ้ะ ดอกน้อย ถูกแล้ว เอาซะ โอ้ย จังตรงนี้ หมดแล้วจ้ะตรงนี้ ไป ไปจ้ะ นี่ก็มาเอาตรงนี้ เอาตรงนี้จ้ะ โอ้ย ที่บัง นี่ ย่าดาวก็บังกระเป๋าไว้นี่แหละจ้ะ นี่ กระเป๋า วางเอาข้างตะกร้า ข้างตะกร้าเลย ตะกร้าบัง โอ้ พี่น้อง ตะกร้าบังเลยจ้ะ บัง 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 กลุ่มเดียวพี่น้อง ดูเถอะ กลุ่มเดียวจ้ะ จ้ะ โอ้ย ก้มลึกๆ หน่อยเด้อ หัวต่ำ <laughs> นี่จะเห็นกลุ่มนี้ออกมานี่ นี่จ้ะ มันงามจ้ะ ตรงนี้เนาะ สามดอก สี่ดอกจ้ะ ดอกน้อยมันครับ มีไหมครับ นึงจ้ะ เดินข้างกันมานี่แหละ ข้างกันนี่แหละ ไม่ใช่เห็นง่ายๆ เด้อจ้ะ อยู่ใต้ป่าหญ้า ย่าดาวแบกเอาเฉย ย่าดาวแบกจ้ะ แล้วเราก็รู้ถิ่น รู้ที่ก็ด่า พอเดาๆ คร่าวๆ ป่ามันรกก็จำไม่ได้ทุกที่ดอกจ้ะ อาศัยรู้ที่แล้วก็ค่อยมาเดินเอาจ้ะ สองดอก โอ้ย เออ <laughs> นี่จ้ะ แตกจ้ะ โอ้ย ปู่เรียก มองหาปู่ ตาลืมดูเห็ด ปู่เรียก พี่น้อง <laughs> ย่าดาวทับแล้ว โอ้ย เนาะ ทุกครั้งเลยย่าดาวนี่ <laughs> โอ้ย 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 ทำไปศพ โอ้ย จ้ะพี่น้อง เอายากหลายเนาะ ติด แตกแล้วเอาซะนี่ ถูกแล้ว มันจะ แล้วเห็นมาแวบๆ นี่ เก็บไอ้ลูกแบล็คเบอร์รี่ แล้วเห็นเห็ด ช่วยคุณปู่ตัก แต่ตักไม่ได้พอนี้ โอ้ย กำลังขึ้น เอายากพี่น้อง แต่ขาใหญ่อยู่จ้ะ โอ้ แตก จ้ะ ขาใหญ่อยู่จ้ะ มันได้หลืบ โอ้ เดินอ้อมมาจากฝั่งนี้ จะเห็นแล้วนี่ อ้อมมาฝั่งอีก ก็ไม่ จ้ะ อาจจะไม่เห็น จ้ะ พี่น้อง ย่าเกือบเหยียบจ้ะ มองไม่เห็นทั้งหมู่ทั้งบนแล้วมาที่นั่งลงเลยไม่รู้เลย รอข้างก่อน อุ้ย อุ้ย นี่จ้ะพี่น้อง นี่ แล้วเห็นหมู่นี่มา เรากำลังจะหาทางกลับไปหม่องเก่าจ้ะ มาเจอ ชื่นใจเลย เข้าไปในหลืบกันนะ เอาในหลืบกัน ชื่นใจ ชื่นใจ ดอกนี้งามนะจ๊ะเนาะ ฟุกเกซบ ปู่เรียก ปู่เรียกจ้ะ อาจจะเป็นใบไม้ใบไหลหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ตะวันส่องไม่ค่อยนั่น แล้วก็ย่าหงายหลังตึมเลยแหละตอนนี้ ถ้าลองขยับอีก ขยับไม่ได้จ้ะ ที่หงายหลังเพราะมันชันมาก อยู่หม่องตูดย่าดาวที่กลิ้งลงมานี่แหละ มีสงสัยก็เลยเดินลงมาดู นี่จ้ะ ดอกใหญ่เนาะ โอ้ย ดอกที่แตก ถูกเมื่อกี้ กลีบมันบาง นี่จ้ะ โอ้ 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 เยอะ ตะกร้ามาแกะ นี่จ้ะ ตะกร้าอยู่ไกล นี่ ดอกน้อย ดอกนิด เอาสักเถอะกระเทิน ลงมายากจ้ะ ไม่น้อยเท่าไรดอกเนาะ ลึกๆ จ้ะ ดอกน้อยเอาไว้ ไม่เอา มันอยู่นี่ ก้อย อะไรเนี่ย มาหม่องเก่าอีกแล้วจ้ะ เอาไม่เกลี้ยง เก็บเห็ดก็ไม่เกลี้ยงดอก ย่าดาวก็ได้ โอ้ย พี่น้อง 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 เห็ดจ้ะ นั่งกินข้าวลุกขึ้น ที่ใส่ถุงมือใส่อะไรอีก ไม่เห็นเห็ดก่อน เจ็บก่อนจ้ะ นั่งพักกินข้าวกินน้ำกัน สองคนกับคุณปู่เด้อจ้ะ มาสองเฒ่าคือเก่า เดี๋ยวสองดอก โอ้ย ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ งามจ้ะ เนาะ บนของนั่งกินข้าว เดินก้นนั่งเนี่ยจ้ะ ผู้ป่ากับลูกหลายลูกจ้ะ บลูเบอร์รี่ ก็พอได้เก็บอยู่ดอกเด้ บลูเบอร์รี่ก็ได้ เห็นตลอดคนเก็บ โอ้ย เกือบเหยียบไปจ้ะ แล้วก็หาก่อน ก็เหลืออยู่ บลูเบอร์รี่ มีลูกอ่านอยู่ คุณปู่จะเป็นไหน ที่แบบนี้ นี่ไม่ลืม ดอกงามอยู่ ดอกงามเลย เก็บทีละดอกจ้ะ เดี๋ยวมันแตก ใจเย็นเอา เก็บป่ารกๆ กันนี่ก็ต้องใจเย็น นี่แตกแหละ เพราะยานบาด ยาบาดผ่าครึ่งก็แตกจ้อย ไม่ได้กินดีจ้อย ลืม เห็นไหม มันจะ ไม่ก็ <laughs> ใหญ่อยู่ จะมาสุกเลย นี่จ้ะ อยู่ข้างๆ กันนี่ นี่ แล้วเห็นดอกงูนี่ เอาไปก่อนนะ จ้ะ ก้ม <laughs> เขาอิ่มใหม่ๆ อีกค่ำๆ แล้ว นี่ก็ 6 โมงแล้วจ้ะ แต่ว่ากินข้าวก่อนค่ำเนาะ เดี๋ยวเราก็มา นี่ โอ้ย ดอกไม้ ถูก <laughs> แตก แตกก็ไม่เอา เอาแต่อันไม่แตกเนาะ คัดเอา ดูดู โอ้ นี่ สามดอกน้อย เอาสิคะ <laughs> อู้ ข้างบนว่ามีอีก เดี๋ยว เดี๋ยว ดอกนี้สักคน ดอกน้อยดอกหนึ่ง มีอีกไหม โอ้ นี่อีก อีก เอาตะกร้ากันพี่น้อง เอาข้างบนก่อนเนาะ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย เขาเยอะเด้อจ้ะ ข้างล่างดอกใหญ่อยู่จ้ะนี่ นี่ดอกแค่นั้นแหละ ดู ยืน ถอยลงก่อน มันสูง ลื่นลง หัวต่ำ ตอนนี้เราก็ลง หาลงกลับบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราเดินลงกลับบ้าน หาตามทางกลับบ้านจ้ะ ของวันนี้ ของจบนี่ ฝ่าเท้า นี่ปลายเท้าเลยจ้ะ เตลิดไป มองไม่เห็นเห็ด นี่จ้ะ เกือบเตลิดไปแหละ แงะกลับมาหัน นี่ขาลงเนาะจ้ะเนาะ มันบังนิดเดียวเท่านั้นแหละ ดอกน้อยก็เถอะ ขามันใหญ่อยู่ แต่เพิ่มๆ กันไปพอ ก็เหลือไว้ให้ <laughs> ตอนแรกย่าดาวก็คิดว่าแต่ใบไม้ โอ้โห หน่อยๆ เลย เอาสักสองดอก สักดอกหนึ่ง มันก็จะถูกมันเลยเนาะ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ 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 น้อง ตอนนี้เราก็ลงที่มาถึงรถแล้วจ้ะ ก็เห็นเห็ดอีกอยู่นี่ ทางลงนี่แหละ เราใกล้จะมาถึงรถแหละ ปู่ก็เก็บของลอยจ้ะ ดอกใหญ่ สองดอกเนาะ จ้ะ ดอกใหญ่เขาจะ โอ้โห อีกจ้ะ โอ้ ดอกน้อยเฮ้ย เอาได้ก็เอาเถอะ เอาจ้ะ กระเทินถูกแล้วตอนนี้ จักอะไรจะได้มาอีก โอ้ ร่วง นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย ในๆ นี่จ้ะ พี่น้องเห็นไหมล่ะนี่ เดี๋ยวเอาใส่ตะกร้ากันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มานี่จ้ะ ไปนู่นจ้ะ อุ้ย หมุนเอาเลยเด้อ อาจจะไม่เห็นเด้อจ้ะ เพราะว่ารีบแหละ ปู่รอ ปู่มองหน้า ปู่รีบ ปู่รีบ เห็นไม่ชัดนะจ๊ะนะ เอากลุ่มนี้ กลุ่มใหญ่นี่ <laughs> รู้แต่เสียงนก ในเสียงมันปูเดิน ออกกำลังขาแล้ววะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอายาก ดอกใหญ่ แต่มันต้นไอ้แบล็คเบอร์รี่มันแข็ง ขนาดมองจอแล้วนะ จ้ะ นี่ พี่น้อง คลิปเก็บเห็ด ผึ้ง ไอ้เห็ดไอ้มันปูวันนี้ นี่จ้ะ คลิปนี้ได้ นี่ เต็มครึ่งตะกร้านี่เลยจ้ะ อันนี้ไอ้บัวบาปเก็บไม่ได้ปานนี้แล้วจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้ะ